ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ ก็จะมีอะไรมาอธิบายสักหน่อยนะ อีกแล้ว ใช่พอดีว่าเครื่องมือในการตัดต่อของผมมันเสียนะ หรือโทรศัพท์อีกเครื่องที่ผมใช้ตัดต่อนั่นเองนะ ก็ผมเลยต้องใช้เครื่องที่ผมเล่นเกม ซึ่งมันตัดต่อได้ไม่ดีเลยนะ ก็คลิปมันอาจจะภาพอาจจะไม่ชัด หรืออาจจะมีโลโก้ของ Cry Master อยู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็ถ้าไม่อยากให้มันมีก็ผม <laughs> ช่วยโดเนทมาให้ผมด้วย คนละบาทก็ยังดี ผมต้องการ 118 บาทนะ ต่อเดือน ใช่ มันจะได้ไม่ต้องมีโลโก้มาบังให้กวนตา ก็ไปดูคลิปกันเลย พวกแกชอบโชว์แบบนี้ไม่ใช่เหรอ ค่อยๆ ลิ้มรสและซาบซึ้งในการแสดงอยู่ตรงนั้นซะ นี่มันอะไรกัน รีบปล่อยพวกเราไปเถอะ พวกเราเป็นแค่คนธรรมดาไม่เกี่ยวข้องด้วยสักหน่อย นี่คิดจะฆ่าพวกเราด้วยงั้นเหรอ หยุดทีเถอะนะ ฮ่าฮ่า หุบปากซะ เจ้าพวกโลกของฉัน ทำอะไรสักอย่างสิ ฉันไม่กลัวปีศาจผู้กล้านี่หรอก <laughs> ก็บอกว่าไม่ใช่ปีศาจไงเล่า ฟังนะท่านองค์หญิง อะ ฉันฟื้นขึ้นมาจากความตาย ยอมรับความจริงซะเถอะ นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ซานด้า รีบๆฆ่าเจ้านี่สักทีสิ องค์หญิง คือเรื่องนั้น ด้วยดาบเวทมนต์ของเขาคนนี้ ฉันเลยขยับขาไม่ได้ค่ะ พูดอะไรกัน ต่อให้ต้องตัดทิ้ง ก็จงปกป้องฉันสิ ตัดขา ไม่ได้ ไม่ได้ นี่คือเวทีของฉัน อย่ามาเปลี่ยนเนื้อเรื่องตัวละครเอาเองสิ หุบปากซะผู้กล้า ไม่ยอมให้แตะต้ององค์หญิงหรอก ซานดรา อัศวินสาวที่จิตใจใสซื่อบริสุทธิ์ แต่ว่าฉันรู้ตัวตนจริงๆของเธอนะ มานี่ท่านองค์หญิง เจ้าคนไร้มารยาท ปล่อยฉันนะ ถึงเวลาเริ่มการแสดงแล้วล่ะ ขบวนพาเหรดงานแต่งไม่ใช่เหรอ เจ้าบ่าวก็เข้าร่วมสักหน่อยสิ บทเพลงประสานสองคนด้วยคู่รักในอนาคตยังไงล่ะ อี นี่จะทำอะไรน่ะ ร่างกายมันขยับไปเอง ช่วยด้วยท่านแม่ แม่ แม่ มาม่า มาม่างั้นเหรอ อะไรกัน มาเธอคอนงั้นเหรอ เจ้าบ่าวของท่านองค์หญิงเนี่ย มามาช่วยด้วย ปล่อยองค์หญิงนะ เจ้าสวะ เอาละตัวละครก็มากันครบแล้ว เพราะงั้นท่านองค์หญิง ทั้งที่จะแต่งงานอยู่แล้วแท้ๆ แต่ทำไมถึงไม่ใส่ชุดสีขาวล่ะ ชุดเดรสสีแดง สีของเลือดมันไม่เปล่งประกายไม่ใช่เหรอ ไม่ เจ้าชั้นต่ำ ตั้งใจจะทำอะไรกับฉันกันคะ เอาละอะไรนั่นเหรอ ก็อยากมีลูกไม่ใช่เหรอ ท่านองค์หญิง ถึงเวลาเริ่มอีเวนต์หลักแล้วล่ะ หรือว่าตั้งใจจะข่มขืนฉันอย่างนั้นเหรอ
We will fly above the sky. We are heroes tonight.